สวัสดีเพื่อนๆชาวหมูป่าพาลุยทุกท่านครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกับผมหมูป่าเช่นเคย ทีเด็ด 5 คู่เน้นประจำวันพฤหัสบดีที่ 27 พฤศจิกายนนี้นะครับทั้ง 5 คู่ครับเป็นฟุตบอลยุโรปทั้งหมดนะครับ4คู่แรกครับจะเป็นศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกและก็คู่สุดท้ายครับจะเป็นศึกฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับโดยคู่แรกครับในช่วงเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีครับแอสตันวิลล่าเปิดวิลล่าพาร์ครับการมาเยือนของยังบอยคู่ที่ 2 ในช่วงเวลาเดียวกันครับปอร์โต้พบกับนีซครับคู่ที่3นะครับเฟเยนูร์ดครับเจอกับเซลติกครับคู่ที่4ครับตี 3ตรงนะครับฟอเรสต์ครับเจอกับมัลโม่แล้วก็คู่สุดท้ายตี 3ตรงเช่นเดียวกันครับสตราส์บูร์กครับรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซแต่ก่อนจะไปฟังผลวิเคราะห์กันนั้นครับยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เอาละครับมาเริ่มกันที่คู่แรกกันในวันนี้ครับไปกันที่คู่ระหว่างแอสตันวิลล่าครับจะเปิดวิลล่าพาร์ครับการมาเยือนของยังบอยลงสนามในช่วงเวลาตี 2:45 นาทีนะครับทั้ง2ทีมครับเคยเจอกันมา1นัดนะครับก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อซีซั่นที่แล้วนี่เองนะครับผมก็วันนั้นเนี่ยเป็นทางแอสตันวิลล่าครับที่เล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วก็เอาชนะยังบอยไปได้แบบขาดลอยเลยครับที่3-0ด้วยกันครับ ฟอร์ม 10 เกมหลังสุดของแอสตันวิลล่าครับถือว่ายอดเยี่ยมมากครับชนะได้8เกมแพ้ไป2ครับโดยนัดที่แล้วครับเป็นการบุกเอาชนะลีดยูไนเต็ดได้ถึงถิ่นนะครับที่2-1ครับส่วนนะครับผมในบ้านเกมที่แล้วครับเป็นการเอาชนะบอร์นมัธไปถึง4-0ส่วนในยูโรปาลีกนัดล่าสุดครับก็เป็นเล่นในบ้านเหมือนกันครับเอาชนะนะครับมัคคาบี้เทลอาวีฟไปที่2-0ครับราคาแฮนดิแคปนะครับผมทั้ง10นัดชนะเรทไปได้ทั้งหมด7เกมเสมอไป1แล้วก็แพ้ไป2ครับส่วนราคาสูงต่ำครับสูงไปที่6เกมแล้วก็ต่ำไปที่4เกมครับ มาดูทางฝั่งยังบอยกันบ้างครับจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับปีนี้ผลงานก็ลุ่มๆดอนๆไปหน่อยนะครับ10นัดชนะ5เสมอ2แพ้ไป3ครับโดยเกมล่าสุดครับเป็นการเล่นในบ้านครับเอาชนะวินเทอร์ทูครับมาที่5-0ส่วนเกมเยือนนัดล่าสุดครับบุกไปชนะเซนต์กัลเล่นนะครับมาที่4-1แต่ว่าในยูโรปาลีกเกมที่แล้วครับแหมบุกไปพ่ายนะครับ PAOK ครับมาถึง0-4ด้วยกันครับแล้วก็ราคาแฮนดิแคปนะครับผมทั้ง10เกมเนี่ยชนะเรทไปได้5เกมครับแล้วก็แพ้ไปได้5เกมเท่าๆกันครับแต่ว่าราคาสูงต่ำนี่น่าเชียร์มากครับสูงไปถึง8นัดครับแล้วก็ต่ำไปที่2เกมด้วยกัน ราคาต่อรองวันนี้ครับเป็นทางฝั่งของแอสตันวิลล่าครับที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา2ลูกแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ 3.25 คือผมมองว่ามันต่อเยอะไปหน่อยครับไม่ว่าปีที่แล้วเนี่ยจะเจอกันมาแล้วก็แอสตันวิลล่าชนะได้เยอะก็จริงแต่ว่าต้องเข้าใจว่าถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกกับถ้วยยูโรปาลีกเนี่ยความสำคัญมันต่างกันเยอะครับถ้วยยูโรปาลีกคือถ้วยรองนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แอสตันวิลล่าเนี่ยมักจะส่งตัวสำรองลงครับไม่ค่อยส่งตัวจริงลงสักเท่าไหร่ด้วยครับแล้วก็น่าจะไปโฟกัสกับเกมลีกมากกว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับผมก็เลยมองว่าวันนี้แอสตันวิลล่าผมว่าเล่นในบ้านยังไงก็ชนะแหละแต่ไม่น่าจะชนะขาดนะครับคู่นี้เลยขอเชียร์ไว้ที่ยังบอยดีกว่าครับที่ราคา2ลูกอุ่นใจกว่าเยอะครับส่วนราคาสูงต่ำที่ 3.25 เนี่ยผมว่าไม่น่าจะสูงนะคือมันเปิดมาให้สูงก็ตามราคาต่อเฉยๆครับเพราะว่าวันนี้เป็นต่อค่อนข้างเยอะเลยนะครับในวันนี้ผมขอวางไว้ที่ต่ำครับที่ราคา 3.25 ครับ คู่ต่อมาครับปอร์โตจากโปรตุเกสครับจะเปิดนะครับดราก้อนสเตเดียมรับการมาเยือนของนีซจากฝรั่งเศสครับ ทั้ง2ทีมครับไม่เคยพบกันมาก่อนเลยครับนี่จะเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาเจอกันครับโดยผลงานครับ10 นัดหลังสุดของปอร์โต้ชนะได้7เสมอไป2แพ้ไป1เกมเท่านั้นครับโดยเกมล่าสุดครับไปเล่นในโปรตุเกสครับก็เล่นในบ้านนะครับเอาชนะนะครับซินตราเนสเซ่นะครับไปที่3-0ครับส่วนนะครับในยูโรปาลีกเกมล่าสุดครับบุกไปเจอกับอูเทรคนะครับมาที่1-1ด้วยกันครับแล้วก็ราคาแฮนดิแคปทั้ง10เกมเนี่ยแม้ว่าจะชนะเยอะก็จริงแต่ชนะเรทในแฮนดิแคปเนี่ยได้เพียงแค่2นัดเท่านั้นครับกินเต็ม1เกมแล้วก็อีก1เกมกินครึ่งนะครับเสมอไป3แล้วก็แพ้ไปถึง5เกมครับส่วนราคาสูงต่ำครับจะอยู่ที่สูงเนี่ย6นัดครับแล้วก็ต่ำไปที่4เกมด้วยกันครับ มาดูทางฝั่งนี้กันหน่อยครับผลงานตอนนี้ก็ถือว่าย่ำแย่สุดๆเลยครับ10เกมชนะ3เสมอ1แพ้ไป6นัดนะครับโดย4เกมล่าสุดแพ้รวดเลยครับเริ่มจากแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงครับ 0-1 ครับแพ้ไฟบวก 1-3 ในยูโรปาลีกนี่แหละนะครับแล้วก็ บุกไปพ่ายเมตรนะครับมาที่1-2แล้วก็นัดล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับก็โดนโอลิมปิกมาร์เซย์ครับบุกมาถล่มถึงถิ่นเลยครับ ถึง5-1ด้วยกันครับแหมกูไม่กลับจริงๆครับฟอร์มการเล่นแล้วก็สถิตินะครับแฮนดิแคป10เกมเนี่ยยังชนะเรทได้โอเคนะชนะเรทไป5นัดแล้วก็แพ้ไป5นัดครับส่วนราคาสูงต่ำครับสูงไปถึง8เกมครับแล้วก็ต่ำไปที่2เกมเท่านั้นครับ มาดูราคาต่อรองคู่นี้ครับปอร์โต้เป็นต่ออยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ราคา 2.75 คือปอร์โต้ครับผลงานดีก็จริงชนะเยอะก็จริงแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยชนะเรทใครสักเท่าไหร่ครับผิดกับทางฝั่งของนี้นะแม้ว่าจะแพ้กระจุยกระจายก็จริงเนี่ยแต่ว่านะครับผลงานนะครับราคาแฮนดิแคปเนี่ยก็ต้องถือว่ายังน่าตามเชียร์อยู่นะเสมอ5แพ้ไป5เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ย่ำแย่เลยครับผมเลยมองว่าคู่เนี้ยปอร์โต้ชนะแต่ชนะเต็มที่แค่1ประตูเท่านั้นครับเป็นอย่างนี้มาทุกเกมนะสำหรับใครที่เชียร์ปอร์โต้น่าจะทราบกันดีนะโอ้โหผมก็อุตส่าห์ไว้ใจหลายนัดอยู่เหมือนกันนะต่อเขา 2-3 ลูกที่โอ้ยต่อเยอะชนะแน่ๆสุดท้ายชนะลูกเดียว2ลูกอะไรแบบนี้มันน่าเจ็บใจอยู่ครับวันนี้เลยขอเชียร์ไว้ที่นีซครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับแพ้เต็มที่1ประตูครับส่วนราคาสูงต่ำที่ 2.75 คู่นี้เนี่ยมันก็อิงไปทางให้สูงได้แต่ก็ต่ำได้เหมือนกันนะคู่นี้มันก็ค่อนข้างที่จะเชียร์ลำบากอย่างหนึ่งนะครับแต่ผมว่านะด้วยสถิติของทั้ง2ทีมนะที่สูงค่อนข้างเยอะวันนี้ก็เลยขอวัดใจครับเชียร์ไว้ที่สูงครับที่ 2.75 เชื่อว่าน่าจะมี3ประตูขึ้นไปครับ คู่ต่อมาคู่ที่3ครับไปกันที่เมืองรอตเทอร์ดัมครับเฟเยนูร์ดครับจะเปิดบ้านรับการมาของเซลติกจากสกอตแลนด์ ทั้งคู่ครับเคยพบกันมาทั้งหมด3เกมด้วยกันครับเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก2เกมนะครับเมื่อปี 2023 ครับเป็นรอบแบ่งกลุ่มแล้วก็จะมีเกมกระชับมิตร1เกมตั้งแต่ปี 2008 นะครับซึ่งเฟเยนูร์ดชนะได้1เกมครับแล้วก็เซลติกชนะได้2เกมไม่มีจบที่เสมอเลยครับผลล่าสุดที่เซลติกบุกมาเยือนที่นี่ครับแพ้ไปที่2-0วันนั้นเนี่ยถูกไล่ออกไป2คนด้วยนะครับสำหรับทางฝั่งของเซลติก มาดูผลงานกันหน่อยครับเฟเยนูร์ดครับ10 นัดชนะ 5 แพ้ไป 5 ครับ3นัดหลังสุดแพ้รวดเลยครับโดยเกมที่แล้วครับก็เป็นการแพ้คาบ้านนะครับต่อนายเมเกนนะครับไปที่2-4ครับส่วนนะครับในยูฟ่ายูโรปาลีกครับผมนัดล่าสุดเนี่ยเป็นการบุกไปพ่ายสตุตการ์ดนะครับมาที่0-2ครับแล้วก็5นัดหลังสุดแพ้ไปถึง4นัดชนะเกมเดียวเท่านั้นครับแล้วก็ราคาแฮนดิแคป10 เกมชนะ3เสมอ1แพ้ไป6นัดครับส่วนราคาสูงต่ำครับสูงไป7ครับแล้วก็ต่ำไปที่3นัดด้วยกัน มาดูทางฝั่งทีมมาเยือนผู้มาเยือนอาคาตุกาจากสกอตแลนด์กันบ้างนะครับ10 นัดชนะ5เสมอ1แพ้ไป4ปีนี้สกอตทางฝั่งของเซลติกเนี่ยก็ผลงานไม่ดีเช่นเดียวกันครับก็ไบเดนโรเจอร์เนี่ยถูกปลดไปแล้วด้วยตอนนี้ก็เป็นกุนซือคนใหม่นะครับโดยนะครับนัดล่าสุดครับเป็นการบุกชนะเซนต์มิเรนนะครับมาที่1-0ครับส่วนในบ้านเกมล่าสุดครับก็เปิดบ้านไล่ถล่มคิวแมนน็อกนะครับไปที่4-0ขณะที่ในยูโรปาลีกครับนัดที่แล้วครับเป็นการบุกไปแพ้นะครับมิทิแลนด์นะครับที่เดนมาร์กมาที่1-3ด้วยกันครับแล้วก็ราคาแฮนดิแคปทั้ง10 เกมเนี่ยชนะเรทได้แค่2ครับแพ้ไปถึง8นัดด้วยกันครับส่วนราคาสูงต่ำครับสูงไปที่ทั้งหมด6เกมครับแล้วก็ต่ำไปที่4เกมครับ ราคาต่อรองวันนี้ครับเป็นทางฝั่งของเฟเยนูร์ดครับที่เป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกครับแล้วก็ราคาสูงต่ำจะอยู่ที่3เม็ดครับคือฟอร์มแย่ด้วยกันทั้งคู่นะแต่เซลติกนี่ก็เหมือนว่าจะเริ่มนะครับคืนฟอร์มเก่งกลับมาได้แล้วแต่วันนี้ผมยังมองว่าเฟเยนูร์ดครับด้วยความที่ได้เล่นในบ้านครับแล้วก็ผลงานในยูโรปาลีกเอาตรงๆก็ไม่ได้ถือว่าแย่อะไรมากมายนะครับผมก็เลยมองว่าวันนี้เล่นในบ้านด้วยราคาแค่นี้มีโอกาสที่จะชนะได้ครับถ้าเกิดจะเปิดมาให้เซลติกดูดีกว่าเนี่ยมันต้องมาสักแค่ราคาต่อปอเท่านั้นครับแต่นี้มันต่อเยอะเลยนะสำหรับทีมที่ฟอร์มไม่ได้เรื่องนะครับแต่วันนี้เป็นต่อเนี่ยผมเรียกว่าคู่นี้ครับเชียร์ไว้ที่เฟเยนูร์ดนะครับราคาครึ่งครบลูกน่าจะเบียดได้อย่างน้อย1ประตูแน่ๆครับส่วนราคาสูงต่ำคู่นี้ผมเป็นคู่ที่แนะนำนะสูงไม่ได้เลยนะครับเชื่อว่าน่าจะเปิดเกมแรกสนุกครับเฟเยนูร์ดไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วส่วนเซลติกก็เพิ่งเปลี่ยนโค้ชบอลเปลี่ยนโค้ชบอลฟอร์มก็กำลังร้อนแรงอยู่เหมือนกันครับคู่นี้น่าจะมี3ประตูขึ้นไปแน่ๆจัดได้เลยครับที่สูง3เมตรครับ คู่ต่อมาครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของมัลโม่ครับจากสวีเดน ทั้ง2ทีมครับไม่เคยพบกันมาก่อนเลยครับนี่จะเป็นครั้งแรกเลยนะครับโดยนะครับผลงาน10เกมนะครับของทางฝั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับชนะ3เสมอ2แพ้ไป5ครับโดยนะครับนัดล่าสุดครับเป็นการบุกไปเอาชนะลิเวอร์พูลนะครับได้ถึงแอนฟิลด์เลยครับที่3-0ครับส่วนในบ้านเกมล่าสุดครับก็เป็นการเอาชนะลีดยูไนเต็ดไปได้ที่3-1ครับส่วนในยูโรปาลีกเกมที่แล้วครับบุกไปเจ้ากับสตวมกราดนะครับมาแบบไร้สกอร์เลยครับที่0-0ราคาในแคปทั้ง10เกมชนะเรทไปได้4ครับแพ้ไป6ครับส่วนราคาสูงต่ำครับสูงไปที่5เกมครับแล้วก็ต่ำไปที่5เกมเท่าๆกันครับ มาดูฟอร์มของมัลโม่กันบ้างครับนัดที่แล้วครับเป็นการเปิดบ้านเอาชนะ GAIS นะครับไปที่2-1ครับส่วนเกมเยือนนัดล่าสุดครับบุกไปเสมอกับฮักเคนนะครับมาที่1-1ขณะที่ในยูโรปาลีกเกมที่แล้วครับก็ไม่ชนะเช่นเดียวกันครับก็เสมอกับดินาโมซาเกร็บนะครับจากโครเอเชียไปที่1-1ครับ ผลงานครับ 10 เกมชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ไป 5 ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมัลโม่ปีนี้ครับ แล้วก็ราคาแฮนดิแคปครับ 10 นัดชนะเรทไปได้เพียงแค่ 4 ครับ แพ้ไปถึง 6 ส่วนราคาสูงต่ำครับสวนทางกันเลยครับ สูงไป 6 ครับ แล้วก็ต่ำไปที่ 4 เกม ราคาต่อรองวันนี้ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเป็นต่อที่ราคา 2 ลูกครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ 3 เม็ดครับคือผมก็ไม่รู้ว่าฟอเรสต์เอาอะไรไปต่อสักขนาดนั้นครับแม้ว่าเกมที่แล้วเนี่ยจะเพิ่งชนะลิเวอร์พูลมาได้ก็จริงครับแต่ว่ามาโม่เนี่ยถึงปีนี้ฟอร์มจะแย่แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดที่ว่า นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยจะมาต่อถึง 2 ลูกเลยเข้าใจใช่ไหมแล้วก็ฟอเรสต์เองเนี่ยประสบการณ์ในเวทียุโรปเนี่ยก็แทบไม่มีเลยครับมา 50 กว่าปีแล้วแล้วก็โค้ชอย่างชอนไดเนี่ยก็เพิ่งคุมทีมลงเล่นในฟุตบอลยุโรปเป็นหนแรกด้วยครับประสบการณ์น้อยครับเจอกับมาโม่นะที่ผมว่ามองว่าน่าจะเชี่ยวชาญมากกว่านะครับผมในการเล่นฟุตบอลยุโรปเพราะว่ามาทุกปีอยู่แล้วครับผมเลยเชื่อว่าคู่นี้ฟอเรสต์นะครับถึงชนะก็น่าจะคล้ายๆกับแอสตันวิลล่าแหละนะครับชนะไม่ขาดนะครับคู่นี้ผมก็เลยขอรองไว้ที่มัลโม่และการที่ราคา 2 เม็ดไม่มีผิดหวังครับส่วนราคาสูงต่ำที่ 3 ลูกคู่นี้วางต่ำไว้เลยครับไม่น่าจะมีสกอร์เกิดขึ้นเยอะแน่ๆครับสำหรับคู่นี้ครับ คู่สุดท้ายครับไปกันที่ศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกครับสตาร์บุกครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนคริสตัลพาเลสโดยทั้ง2ทีมครับก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยครับทั้งคู่เลยนะครับ มาดูฟอร์มกันเล่นกันหน่อยครับสตาร์บรูคครับก็เหมือนจะกลับมาดีแต่ล่าสุดก็ไปแพ้ลองอีกแล้วนะครับมาที่0-1ครับ10 นัดครับชนะได้ 5 เสมอไป 2 แพ้ไป 3 เกมครับโดยในยูโรคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับนัดล่าสุดก็เป็นการบุกไปเอาชนะนะครับ BK ฮักเคนนะครับจากสวีเดนเนี่ยมาที่2-1ด้วยกันครับ แล้วก็ราคาแฮนดิแคปทั้ง 10 เกมชนะเรทไปได้ 6 ครับแพ้ไป 4 ส่วนราคาสูงต่ำครับสูงไปที่ 7 เกมแล้วก็ต่ำไปที่ 3 นัดด้วยกันครับ มาดูทางฝั่งพาเลกันบ้างโอ้โหตั้งแต่หมดอาถรรพ์บ้องหันษามาเนี่ยชนะไม่แพ้ใครเลยครับชนะมา 4 เสมอไป 1 ครับโดยเกมล่าสุดครับเป็นการบุกไปชนะวูฟแฮมตันมาที่2-0นะครับส่วน ในคอนเฟอเรนซ์ลีกเกมล่าสุดครับเปิดบ้านครับเอาชนะอักมาไปที่3-1แล้วก็ 10 นัดเนี่ยชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ไป 3 ฟอร์มดีมากๆครับส่วนราคาแฮนดิแคปนะครับ10 นัดเนี่ยชนะเรทไปได้ที่ 6 เกมแพ้ไป 4 ครับส่วนราคาสูงต่ำสูงไปเพียงแค่ 4 เกมเท่านั้นครับแล้วก็ต่ำไปที่ 6 นัดด้วยกัน ราคาต่อรองคู่นี้ครับโอ้โหน้ำแห้งๆเลยนะเป็นสตาร์บุกครับที่เป็นทางของไปเป็นทางของพาเลทครับที่เป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ 2.5 ครับคือถ้ามองในแง่มุมที่ว่าสตาร์บุกพอจะสู้ได้ไหมผมก็ว่าจะพอน่าจะสู้ได้แต่ว่าต้องดูว่าคริสตัลพาเลซเนี่ยจะมาเอาจริงหรือเปล่านะครับซึ่งโอลิเวอร์การ์ดเนอร์เนี่ยผมมองว่าเขาน่าจะมองถ้วยนี้ถึงรอบชิงแน่ๆครับหลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยพาพาเลซเนี่ยคว้าแชมป์แรก ของสโมสรมาได้แล้วจากการคว้าแชมป์ FA คัพนะครับผมเลยมองว่าคอนเฟอเรนซ์ลีกปีนี้คริสตัลพาเลซเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นทีมเต็งนะแล้วก็สภาพทีมเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วก็กลับมาทำผลงานได้ดีครั้งหนึ่งกับราคาแค่ครึ่งลูกแบบนี้กับการมาเยือนผมมองว่าไม่ได้เยอะอะไรครับแม้ว่ากระแสจะเอ็นเอียงไปทางฝั่งสตาร์บุกนะแต่ผมก็ยังมองว่าวันนี้พาเลซนะครับน่าจะบุกมาเก็บชัยชนะได้ครับวันนี้ขอเชียร์ไว้ที่นะครับ The Eagle Crystal Palace ครับส่วนราคาสูงต่ำที่ 2.5 ผมว่าสูงได้เลยครับเพราะนี่ราคาที่ 2.2 เนี่ยราคาน้ำแห้งมากๆนะคู่นี้ผมว่ามีสกอร์เยอะแน่ๆครับจ่ายได้เลยครับที่ราคา 2.5 ครับ และนี่ครับก็คือบทสรุปทั้งหมดนะครับของทีเด็ดบอลเต็ง VIP by หมูป่าประจำวันพฤหัสบดีที่ 27 พฤศจิกายนครับคู่แรกครับแอสตันวิลล่ากับยังบอยคู่นี้ขอเชียร์ไว้ที่ยังบอยแพ้ไม่ขาดครับคู่ที่2ปอร์โต้กับนีซครับเช่นเดียวกันครับผมมองว่านีซสู้ได้ดีนะครับและอาจจะไม่แพ้ด้วยซ้ำครับส่วนคู่ที่3ครับเฟเยนูร์ดกับเซลติกครับคู่นี้เชียร์เฟเยนูร์ดได้เลยครับยังไงเล่นในบ้านก็น่าจะคว้าชัยได้ครับคู่ที่4ครับฟอร์เรสกับมาโม่ผมก็ไม่เข้าใจว่าเอาอะไรไปต่อถึง2ลูกครับผมว่าคู่นี้รอมาโม่ไว้หวานเจี๊ยบครับคู่สุดท้ายครับพาเลซกับสตาร์บุกคู่นี้อาจจะลุ้นเหนื่อยหน่อยนะแต่ผมคิดว่าพาเลซน่าจะเบียดได้ครับ เอาละครับก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกท่านนะครับไม่มากก็น้อยครับชอบก็จัดขัดก็สวนครับส่วนเพื่อนๆคนไหนครับที่สนใจอยากติดตามผลงานกันต่อครับก็มากันได้เลยครับที่ @cn33 จานแปลงรอเพื่อนๆทุกท่านอยู่ครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณด้วยครับสำหรับการติดตามรับชมและไว้กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันศุกร์ที่ 28 นะครับวันนี้ขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ